สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนว้ายมีอีหยังให้เบิ่งพี่น้องเลิกงานแล้วมาฮอดเฮือนเนาะมาพ้อบักสตรอเบอรี่พ่อใหญ่ซื้อสตรอเบอรี่มาไว้สองลังพี่น้องซื้อสตรอเบอรี่มาไว้สองลังเบิ่งแล้วอันอันนี้น่าสิแม่นเลาจกกินไปแล้ว <laughs> หรือบ่ก็จกไปแบ่งให้อันพ่อใหญ่อันคนเพิ่นไปเฮ็ดงานนำละกันเนาะเบิ่งพี่น้องบักสตรอเบอรี่ป๊าดเฮ็ดจั่งใดสิกินเหลือบัดนี้บื้ยเบิ่งหน่วยนี่ป๊าดหน่วยนี้ใหญ่แฮงอุ้ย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 อืมอันนี้เพราะว่าเป็นรูปหัวใจพี่น้องเบิ่งดูอ้ายจั่งซี้ตั่วล่ะก็เป็นตาฮักจั่งซี้ตั่วล่ะพ่อใหญ่ลางเที่ยก็ได้ยามใจร้ายก็ร้ายอยู่พี่น้องยามฮักกับยามตาฮักก็ฮักอยู่นี่ล่ะ <laughs> นิดหน่อยสตรอเบอรี่ช่วงนี้สตรอเบอรี่ถูกเด้อพี่น้องเด้อไปหาซื้อกินเด้อนำห้างจะแม่นหลายคักทางเมืองนอกว่าทางบ้านเราก็มันถูกอยู่แล้วล่ะแต่อยู่นี่น่ะมันถูกช่วงนี้ถูกแรงพี่น้องเบิ่งดูโอ้ยน้ำตาลเบาหวานผู้ข้าสิบ่ขึ้นบ่ล่ะพี่น้องคือซื้อมาหลายแท้ว้าดเบิ่งดู คลิปนี้ก็บ่มีหยังอยากให้เบิ่งบักสตรอเบอรี่ซื่อๆพี่น้องว่าได้รับบักสตรอเบอรี่จากคุณสาเบิ่งเราไปซื้อมาขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นคลิปสั้นๆอยากอวดสตรอเบอรี่ว่าซั่นว่าน่ะต่อไปนี้ก็สิเฮ็ดเกลือแจ่วจิ้มซั่นตั่วล่ะหน่วยจั่งซี้หน่วยจั่งซี้จิ้มเกลือแจ่วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยน้ำลายแตกขอบคุณค่ะพบกันคลิปหน้าเนาะค่ะนะคะคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆของพี่การนะคะทุกคนขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อ